สวัสดีจ้า จุ่มคนมักหวยมาแล้วจ้า ก็สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางหวยลาวเนาะค่ะเนาะ ของวันที่ 23 มีนาคม 2563 เนาะพี่น้องเนาะ ก็มาแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็มาเอามาฝากสำหรับคนที่ว่าบ่มีเลขที่ว่าเอาไปเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มีแนวทางให้เนาะค่ะ ก็นำไปใช้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สวัสดีสมาชิกทาง YouTube ด้วยเนาะค่ะ ก็เป็นจั่งใด บ่ได้ลงหวยลาวกันให้โดนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ลงมื้อเว้นมื้อ ลงอาทิตย์เว้นอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จัดให้เต็มเลยเนาะค่ะเนาะ ทั้งหวยไทย ทั้งหวยลาวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าฮานอยเฮานี่หยุดไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันหลุดเนาะพี่น้อง ให้สูตรได้พักผ่อนก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮามาต่อหวยลาวกับหวยไทยกันเลยเนาะค่ะ สำหรับหวยไทยเฮาก็ลงให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ทันเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็กด Subscribe ให้นำเนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณล่วงหน้า ก็มาเบิ่งหวยลาวงวดวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ วันจันทร์ที่ 23 เนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิมาโตหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่าพฤหัสที่แล้วบ่ได้ลงให้เนาะค่ะเนาะ ก็ผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ตะกุกตะกัก <laughs> มันลงหลายหวยแล้วมันก็งงๆ จั่งใดดอกเว้ย เว้าบ่ถูก จักสิว่าจั่งใด จักสิเว้าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาใส่กับสูตร ใส่กับตัวเลขกันเลยดีกว่าเนาะค่ะเนาะ มาเข้าเรื่องกันเลย เฮาบ่ต้องไปหม่องใดเลยเนาะค่ะ มันสะดุดหลายโพด <laughs> มื้อนี้เด่น 6 7 8 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 3 4 5 เนาะค่ะเนาะ 3 4 5 เนาะค่ะ เด่นวิ่งรูดเนาะพี่น้อง เด่นวิ่งรูด เด่นวิ่งรูด 3 กับ 5 เนาะค่ะ 3 กับ 5 3 กับ 5 เฮาก็สิมาจับเนาะค่ะเนาะ 3 กับ 5 เฮาก็จะมี 36 เนาะพี่น้อง 37 38 มื้อนี้ขอเรียกกำลังเสริมคือฮานอยเนาะพี่น้อง เพื่อมันมาเนาะค่ะเนาะ 6 เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ 6 ชน เห็นบ่ นี่ เฮาสิใส่ 6 ไปอีกตัวก็ได้เด้อพี่น้อง ใส่ 6 ไปอีกตัวก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็ 39 เนาะค่ะเนาะ ต่อมาก็ 5 เด่นเนาะพี่น้อง เฮาก็จะมี 56 57 เนาะค่ะเนาะ 58 เนาะค่ะ 59 เนาะค่ะ แล้วเราสิใส่ 6 ไปอีกก็ได้เนาะพี่น้อง 6 เราก็จะมีหลายตัวบ่ เฮาบ่ทันได้วินเด้นี่ เห็นบ่ บ่ต้องใส่ก็ได้เว้ย ก็สิมี 34 35 เนาะค่ะ 35 54 เนาะค่ะ แค่นี้พอเนาะพี่น้อง สำหรับตัวเด่นเฮาเนาะค่ะ เฮาสิกันตัวเสริมนี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ กันตัวเสริมเอา เผื่อมันมาเนาะค่ะ เฮาก็จะมี 67 เนาะค่ะ 67 67 69 เนาะค่ะเนาะ 67 69 เนาะค่ะ เบิ้ล 33 55 เนาะค่ะเนาะ 55 66 เนาะค่ะ 33 55 6 44 ประมาณนี้เนาะค่ะ สามตัว สามตัวเฮามี 335 แล้วก็ 635 735 359 359 354 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 659 659 แล้วก็ 3 3 3 9 นี่ ตัวที่ให้เน้นเนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่งรูด 3 กับ 5 ให้เน้น 39 34 35 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 54 13 อีกตัว 13 งวดที่แล้วมันออก 12 อาจสิมา 13 ใส่เข้าไปเนาะค่ะ นี่ก็สิได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ 5 มันเด่น เฮาก็มี 59 เนาะค่ะ 59 นี่ 5 มันเด่น 3 5 เด่นสู้ 3 บ่ได้ 3 เด่นกว่าเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เลยให้รูด 3 เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ เด่น นี่คือตัวเด่นสุดเนาะค่ะ อยู่แถวล่างเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือแนวทางหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเบิ่งก่อนสินำไปลงทุนเนาะค่ะเนาะ มักตัวใดชนตัวใดก็จัดตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ หรือว่าสิมีเลขในใจอยู่แล้ว เฮาก็เอามาเปรียบเทียบกันเบิ่งว่าเลขมันชนกันบ่ อิหยังจั่งซี้นะคะเนาะ คันมันชนก็สามารถสิเอาไปใช้ได้เนาะค่ะเนาะ หรือว่าผู้ใดบ่มีแนวทางไปลงทุนก็ลองเบิ่งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็ยังเข้า แต่ตัววิ่งเฮาก็เข้าอยู่เนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วมันก็เข้าอยู่เนาะค่ะ ก็เข้า แต่ว่ามันไปเข้าห้าตัวเนาะพี่น้อง มันมีหวยลาวมีห้าตัวกับสี่ตัวเนาะค่ะ มันไปเข้า 94 ตัวหน้าเนาะพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่วันพฤหัสหน้าเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ หมานๆ ทุกคนจ้า สวัสดีจ้า